สวัสดีค่ะ การฝึกไลฟ์นั้นสำคัญยังไงคะ เห็นไหมคะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนที่จะดังหรือคนที่ต้องการจะทำอะไรเพื่อให้คนจำนวนมาก ได้รับรู้ได้เห็น ต้องทำอะไรคะ ไปจ้างสถานีโทรทัศน์ค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยโอ้มหาศาล แล้วยังไม่ทราบเลยว่ามันจะคุ้มกับทุนที่เราลงไปไหมนะคะ ในแง่ถ้าคนทำธุรกิจ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียว มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเท่านั้นเอง คิดคอนเทนต์ หาข้อมูล รู้จักการตัดต่อ คุณก็สร้างช่องทีวีเป็นของตัวเองได้เลยค่ะ เป็น personal brand นะคะ ในโลกโซเชียล การเป็นเอ่อมีตัวตนในโลกโซเชียลนั้นสำคัญอย่างไรค่ะ เราคงไม่ได้อยากเกิดมาในโลก เราก็ตายไปเปล่าๆใช่ไหมคะ ถ้าเผื่อเรามีสิ่งดีๆ มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น แล้วแบ่งปันไปในทิศทางที่จะให้คนรู้เป็นจำนวนมากทำอย่างไรคะ ไลฟ์ค่ะ เมื่อคุณไลฟ์ไปแล้ว คุณจะเห็นว่าคุณน่ะมีคุณค่ามากนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วเห็นคุณค่าของสังคมด้วยค่ะ แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับโลก ถ้าในแง่ธุรกิจค่ะ เงินเข้ากระเป๋าได้ใช่ไหมคะ แล้วการไลฟ์จะไม่สำคัญยังไงคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ